เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับหรือเพื่อนๆเป็นแฟนมหาเวทย์ผนึกมารที่ผ่านกันมาทุกคนทุกท่านนะครับก็วันนี้เราก็อยู่กับโปรไฟล์ตัวละครอย่างฮิโรมิฮิกุรุมะนะครับเราจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับตัวละครตัวนี้เพิ่มขึ้นให้มากกันอีกสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอาจจะได้รู้จักกับตัวละครตัวนี้เพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่หน้าตาดูธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่ว่าสไตล์ของเขาเนี่ยมีเสน่ห์เป็นอย่างมากเลยนะครับคือลักษณะตัวละครเนี่ยมันดูธรรมดามากเลยนะครับก็เป็นเหมือนคนปกติอะไรอย่างนี้เลยนะโดยฮิกุรุมะเนี่ยเขาก็เป็นทนายฝ่ายจำเลยที่เก่งมากๆเลยนี่แหละครับก็คือรับทำคดีมาเยอะมากๆเลยนะแต่ก็ช่วยจำเลยออกมาได้ตลอดและมาในช่วงภาคเกมคัดสรรเนี่ยที่ฮิกุรุมะเนี่ยเขาก็เข้าร่วมเกมคัดสรรนะครับในฐานะผู้เล่นแนวหน้าได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับและเป็นผู้เล่นที่มีคะแนนเกิน100คะแนนพร้อมกันกับฮาจิเมะคุงของพวกเรานั่นแหละและการที่ได้มาด้วย100คะแนนเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเข่นฆ่าผู้คนมากมายนะครับและฮิกุรุมะเนี่ยมีบทในปัจจุบันนะครับที่คอยมานั่งอธิบายการต่อสู้ให้คนอ่านอย่างพวกเราเนี่ยรู้กันนะครับเราก็ต้องย้อนไปก่อนที่เขาจะเข้าร่วมเกมคัดสรรนั่นแหละปกติแล้ว 99% ของคดีอาญาจำเลยเนี่ยจะถูกตัดสินให้มีความผิดแบบ 100% เลยนะครับฮิกุรุมะเนี่ยเขาได้รับคดีหนึ่งนะครับที่ไม่มีความที่จะเป็นไปได้เลยแม้แต่น้อยเลยนะครับที่จะรอดจากคดีในครั้งนี้ครับในปี 2016 เดือนมีนาคมได้พบ2แม่ลูกที่ถูกแทงจนเสียชีวิตอยู่ในบ้านของเขาในเมืองโมริโอตะจังหวัดอิวาเตะโดยอัยการเนี่ยได้ตั้งข้อสงสัยว่าผู้ร้ายเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นคนในท้องถิ่นแถวนั้นนั่นแหละและผู้ต้องสงสัยในเหตุการณ์ฆาตกรรมครั้งนี้คือคิตะโอเอะนะครับและเขาเนี่ยก็ถูกจับไปสอบปากคำถูกตั้งข้อหาว่าเป็นฆาตกรผู้ลงมือฆ่าสองแม่ลูกนี้แต่ในระหว่างที่สอบปากคำนั้นคิตะเนี่ยได้หลบหนีเจ้าหน้าที่ในขณะที่สอบปากคำอยู่เมื่อคิตะกำลังหลบหนีเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ทำการบุกค้นบ้านของโอเอะเนี่ยในขณะที่กำลังค้นอยู่ก็ได้พบหลักฐานชิ้นโพแดงก็คือมีดที่มีคราบเลือดติดอยู่และทั้งใบมีดเนี่ยชุ่มไปด้วยเลือดแล้วเจ้าหน้าที่ก็คิดว่าหมอเนี่ยแหละคือฆาตกรอย่างแน่นอนและหลังจากการตรวจ DNA คราบเลือดที่มีอยู่บนมีดนั้นก็พบว่า DNA เลือดนี้เป็น DNA ที่ตรงกับเลือดของสองแม่ลูกที่โดนฆ่าตายแล้วคีตะโอเอะก็ถูกจับกุมในทันทีเลยนะครับและคีตะโอเอะเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันมัดตัวสถานนี้นะและฮิกุรุมะเนี่ยก็ได้สอบถามกับลูกความของเขาว่าทำไมถึงทำแบบนั้นคีตะก็ได้บอกว่าเขาหยิบมีดมาก็จริงแต่มีดนั้นน่ะมันไม่ใช่ของเขาและผมไม่สามารถที่จะเรียกตำรวจหรือว่าโทรเรียกรถพยาบาลได้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นกฎอะเนาะเดี๋ยวมันจะไปรบกวนเพื่อนบ้านข้างๆเอานะครับซึ่งเหตุผลนี้มันก็ดูฟังไม่ขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับหลังจากสอบถามลูกความเสร็จเนี่ยฮิกุรุมะก็ได้มาพิจารณากับทนายสาวกันนะครับทนายสาวก็ได้บอกว่าจะคิดทำไมให้มันปวดหัวแค่เขาหนีจากเจ้าหน้าที่เนี่ยและมีมีดอยู่ในบ้านแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอต่อการยืนยันได้ว่าเขาเป็นคนฆ่าแต่ฮิกุรุมะเนี่ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยโอเอะเนี่ยเคยถูกตำรวจเนี่ยตรวจสอบอย่างไม่ชอบธรรมนะครับเพราะว่าเพื่อนของคิตะโอเอะเนี่ยเป็นคนเสพยาเสพติดนะครับมันก็เลยเป็นปมของคิตะนะครับแล้วมันจะมีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องหยิบมีดที่เปื้อนเลือดมาฮิกุรุมะก็เลยบอกว่าคิตะบอกว่าที่เขาหยิบขึ้นมาเนี่ยคือเขาจะเก็บไว้ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในภายหลัง ถึงเหตุผลนี้มันจะดูฟังไม่ขึ้นนักก็เถอะ แต่มันก็มีเรื่องหนึ่งที่คอยช่วยโอเอะได้นะครับก็คือคิตะเนี่ยทำงานอยู่ในองค์กรองค์กรหนึ่งที่ไม่แสวงหาผลกำไรที่หนึ่งนะครับคิตะโอเอะเนี่ยเขาเป็นผู้ดูแลและเป็นผู้สนับสนุนศูนย์พักพิงของผู้สูงอายุที่ไร้บ้านและไม่มีที่ไป เขานั้นไม่ได้รับค่าจ้างเลย ที่จะได้ก็จะมีเป็นเบี้ยเลี้ยงหรือว่ากับข้าวกับกระเช้าของฝากของชำร่วยอะไรต่างๆ อะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าว่าเขานั้นยังมีค่าใช้จ่ายอยู่ก็คือค่าเช่าห้องของเขา 50,000 เยนต่อเดือน และแถวบ้านของคีตานั้นมีอยู่ราวๆ 2-3 บ้านใกล้เคียง ที่เคยกระทำผิดกฎหมาย และนี่มันก็เป็นสาเหตุที่เขานั้นทำไมถึงไม่เอามีดไปคืนตำรวจตั้งแต่แรก เหตุการณ์ครั้งนี้มันน่าสงสัยมาก ตั้งแต่เกิดแผ่นดินไหวในภูมิภาคโฮโกกุปี 2011 ก็มีการโอนเงินทุนเข้ามาช่วยเหลือกันอย่างมากมายและองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนั้น มีแต่เรื่องน่าสงสัยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ไม่แปลกเลยที่เขาจะเก็บมีดนั้นไปแอบเอาไว้ และคิตะโอเอะเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเป็นคนบริสุทธิ์อยู่ และสิ่งที่ฮิกุรุมะทำต่อจากนี้ก็คือการไปตรวจสอบไอ้องค์กรนี้ก่อนเลย และก็ไปตรวจสอบกับเพื่อนบ้านของคีตะที่อยู่ในชิมิสุ และเมื่อวันเวลามาถึงวันตัดสิน เมื่อมาถึงที่ศาลตัดสินแล้วศาลได้ตัดสินคดีฆาตกรรมนี้ว่า จำเลยนั้นไม่มีความผิด ฮิกุรุมะสามารถทำมันได้ครับ แต่เขาเองนั้นก็คิดว่ามันไม่จบแค่นี้ง่ายๆหรอกพวกนั้นเขาต้องมายื่นอุทธรณ์อย่างแน่นอน และทุกคนที่ได้ยินเนี่ยก็คือตกใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะชาวโซเชียลออนไลน์นะครับก็ถมถุยต่างก็บอกว่าฆาตกรเป็นคนฆ่าคนเนี่ยนะที่ไม่มีความผิดบ้าหรือเปล่าโซเชียลออนไลน์เนี่ยพร้อมกันตะโกนด่าว่าคุยคุยคุยเลยนะครับทั้งที่มีดเจอคาอยู่ที่บ้านเนี่ยกฎหมายไปอยู่ที่ไหนฮัลโหลอะไรอย่างนี้เลยนะครับฮิกุรุมะเนี่ยบอกกับคีตะว่าเขาได้ไปดูบ้านเพื่อนของคีตะมาแล้วเขานั้นไม่ได้เจอของที่ถูกขโมยไปเลยและมีคนจากองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรที่คีตะอยู่เขาคนนั้นได้หายสาบสูญไปหรือว่าหลบหนีไปหลังจากที่คีตะเนี่ยเป็นแพะถูกจับกุมไป และตอนที่เกิดเหตุก็ได้พบว่าหลักฐานตอนนั้นคีตะโอเอะนั้นคุณได้อยู่ที่ร้านค้า ยังโชคดีที่กล้องวงจรปิดนั้นยังสามารถบันทึกภาพคุณตอนที่ไปร้านค้าอยู่ได้ และมันจะมีศาลชั้น 2 และศาลชั้น 1 นะครับตอนที่ตัดสินกันอยู่ตอนนี้ก็คือศาลชั้น 1 นะครับศาลชั้นหนึ่งเนี่ยเขาลงความเห็นว่าคีตะเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีความผิด เมื่อเขาไปตัดสินที่ศาลชั้น 2 คือศาลอาญานะครับและคำตัดสินของคีตะคือ เขาได้ตัดสินว่าคีตะโอเอะนั้นมีความผิดจริงและถูกจำคุกตลอดชีวิต แต่ถ้าว่าศาลก็ได้พิจารณาเรื่องคนที่หายสาบสูญไป และผู้ตัดสินที่ศาลชั้น 2 นั้นได้พูดว่าคนที่หายสาบสูญไปในองค์กรของคีตะนั้น ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ โดยปกติของคนแล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีการโยกย้ายอะไรกันบ้างและฮิกุรุมะเนี่ยไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะแย้งศาลในตอนนั้นด้วยนะครับ แต่ฮิกุรุมะเนี่ยเขาพยายามหามาเต็มที่แล้วนะครับ คือมันมีแค่นี้จริงๆนะหลักฐานนะมันไม่สามารถหาอะไรนอกจากนี้ได้อีกแล้ว ซึ่งมันไม่เพียงพอสำหรับการโต้แย้งในศาลครั้งนั้นนะครับศาลชั้น 2 นั้นก็ได้ลบคำพิจารณาจากศาลชั้น 1 นะครับที่พิจารณาออกมาว่าคิตาโอเอะนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ศาลชั้น 2 ได้กล่าวมาว่าคำตัดสินถูกยกเลิก ดังนั้นศาลชั้น3เนี่ยจึงไม่จำเป็นนะครับในตอนนี้คิตาโอเอะเนี่ยก็โดนจับกุมเป็นผู้กระทำความผิด และเสียงของความยุติธรรมไม่สามารถส่งไปถึงศาลได้ เพราะมีการตัดสินตั้งแต่แรกแล้วว่าคิตะเนี่ยเป็นฆาตกรผู้กระทำความผิด และฮิกุรุมะเนี่ยเขาเป็นคนที่ถ้าเขารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันไม่ถูกต้องเนี่ยเขาจะสู้เต็มที่นะครับและนั่นเป็นนิสัยของเขาที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วสตรีแห่งความยุติธรรมยอมปิดตาเพื่อความเท่าเทียมกันทางกฎหมาย ผู้คนนั้นล้วนปิดตาทำเป็นตาบอดแล้วก็ไม่รับเรื่องเพื่อปกป้องตัวเองกันทั้งนั้นแม้ว่าเขาจะเป็นคนเดียวแต่ว่าเขานั้นจะไม่ยอมปล่อยให้ผู้คนที่ได้มาขอความช่วยเหลืออย่างแน่นอนเพราะเขานั้นน่ะอยากจะเปิดตาไปตลอดเขาจะไม่ยอมปิดตาทำเป็นไม่รับเรื่องและศาลก็ได้กล่าวว่าถ้าเกิดไม่มีใครคัดค้านหรือถ้ามีการคัดค้านจะต้องยื่นอุทธรณ์ภายใน15วันและฮิกุรุมะก็ได้ทุบค้อนไปที่โต๊ะนะครับแล้วฮิกุรุมะเนี่ยตอนนั้นเขาได้เข้าร่วมเกมคัดสรรเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือเป็น player ในเกมแล้วนะ และเขามีอาคมในตัวแล้วนะครับตอนนั้นน่ะมันก่อเกิดมาจากความคิดด้านลบในตัวของเขาเนื่องจากฮิกุรุมะเขาคิดว่าเขาไม่สามารถช่วยคิตะโอเอะได้พลังอาคมของเขาก็เลยได้ตื่นขึ้นและเมื่อเขาได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเกมคัดสรรนั้นตัวฮิกุรุมะเองนั้นเขาก็สนใจไม่น้อยกับเกมคัดสรรเลยนะครับโดยเขาคิดว่าถ้าเกิดกฎหมายไร้อำนาจแต่สามารถลงโทษคนที่ฝ่าฝืนในเกมได้ไม่จำเป็นต้องมีการสู้คดีไม่จำเป็นต้องฟ้องศาลมันจะเป็นยังไงกันมันจะดีไม่น้อยเลยนะเขาก็เลยสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยฮิกุรุมะเนี่ยอายุ36ปีนะครับอาชีพก่อนเข้าร่วมเกมคัดสรรเนี่ยหรือว่าก่อนใช้อาคมเขาก็เป็นทนายนะครับปัจจุบันฮิกุรุมะปรากฏตัวมาในมังงะตอนที่158นะครับหรือในเล่มที่18นั่นเองเราดูกันที่ความหมายของชื่อฮิโรมิฮิกุรุมะกันดีกว่าครับว่าชื่อเขามีความหมายว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคันจิตัวนี้คำว่าฮิเนี่ยแปลว่าวันหนึ่งนะครับหรือว่ากลางวันหรือว่าดวงอาทิตย์ก็ได้นะครับส่วนคันจิตัวนี้คำว่ากุรุมะเนี่ยแปลว่ารถหรือว่ายานพาหนะก็ได้เช่นกันนะครับและชื่อฮิกุรุมะเนี่ยเป็นอีกชื่อหนึ่งของดอกทานตะวันและนอกจากนี้ยังหมายถึงดวงอาทิตย์ในตำนานได้อีกด้วยนะครับเนื่องจากดวงอาทิตย์เนี่ยมักจะถูกเปรียบเทียบกับรถแรงม้าที่มีความเร็วสูงเร็วในขณะที่ว่าสามารถข้ามท้องฟ้าได้เลยนะครับและคำว่าฮิโรคันจิตัวนี้เนี่ยแปลว่าใจกว้างนะครับหรือว่าความเอื้ออาทรก็ได้ครับและคำว่ามิเนี่ยแปลว่าเห็นนะครับหรือการที่เราเห็นเขาปรากฏตัวออกมาก็ได้เช่นกันนะครับและคำว่าฮิโรมิในที่นี้เนี่ยที่หมายถึงความเอื้ออาทรที่ชัดเจนเหมาะกับตัวฮิกุรุมะเป็นอย่างมากเลยนะครับและแถมฮิกุรุมะเนี่ยเขายังเป็นคนดีอีกด้วยนะครับดูเหมือนว่าเปิดตัวออกมาเนี่ยเหมือนจะเป็นคนไม่ดีใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนดีมากเลยนะครับและนะตอนที่ยูจิกับเมกุมิเนี่ยได้แยกทางกันนะครับเนื่องจากเข้าเกมคัดสรรมันจะกระจัดกระจายกันไปเกิดนะครับยูจินั้นก็ได้ไปพบกับฮิกุรุมะนะครับที่มีคะแนนมากกว่า100คะแนนนะครับและได้เกิดการต่อสู้กับยูจิกับฮิกุรุมะนะครับยูจิเนี่ยจะต้องพยายามที่จะเอาชนะให้ได้นะครับแล้วขอให้เขาเป็นคนช่วยเพิ่มกฎในเกมคัดออกนี้ให้ได้เช่นกันนะครับซึ่งกลุ่มของพวกพระเอกนั้นต้องการที่จะเพิ่มกฎขึ้นมาถึง4ข้อด้วยกันนะครับและเรามาดูความสามารถของทนายฮิกุรุมะกันดีกว่าครับว่าเขามีความสามารถอะไรกันบ้างเนาะพลังความสามารถของเขาเนี่ยสามารถที่จะเทียบเคียงกับพวกนานามิได้เลยนะครับที่สำคัญเขาใช้เวลาเพียงแค่12วันหลังจากที่มีพลังอาคมตื่นขึ้นมาเพียงเท่านั้นเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเขามีพรสวรรค์ในตัวมากๆเลยนะสำหรับผู้ใช้คุณไสยยุคใหม่อะนะที่เพิ่งจะใช้อาคมเป็นแท้ๆนะครับแต่กลับใช้มันได้คล่องแคล่วแล้วก็เก่งกว่าคนที่แบบว่าในปัจจุบันหลายคนเลยนะครับและเขาเนี่ยเป็นคนที่หาได้ยากมากๆเลยนะครับที่จะสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับเพราะคุณอย่าลืมนะว่าเขาเป็นคนธรรมดา ฮิกุรุมะเนี่ยเขามีชิกิงามิตัวหนึ่งอยู่นะครับและชิกิงามิของเขาเนี่ยมีชื่อว่า Just Man นะครับจะเป็นรูปลักษณ์คล้ายๆกับตาชั่งนะครับลักษณะของมันเนี่ยและทำหน้าที่ในการตัดสินโทษเหมือนเป็นศาลนะครับจะใช้ร่วมกันกับอาณาเขตของฮิกุรุมะนะครับใช่ครับคุณฟังไม่ผิดหรอกครับฮิกุรุมะเนี่ยเขาสามารถกางอาณาเขตได้นะครับซึ่งมันทำได้ยากมากๆเลยนะครับถึงขนาดบางคนก็ไม่มีปัญญาที่จะกางมันได้เลยครับแต่ฮิกุรุมะเขาสามารถทำมันได้นะครับทั้งๆที่ตัวเขาเนี่ยเพิ่งจะมีพลังอาคมแท้ๆนะครับแต่ก็สามารถกางอาณาเขตได้เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะเลยนะครับกับพรสวรรค์ล้วนๆเลยนะและเรียวอิคิเทนไคของเขาก็คือชูคุบุชิชินะครับหรือในชื่อไทยก็คือการพิพากษาแห่งชีวิตนะครับเมื่อกางอาณาเขตแล้วฟิลเตอร์และธีมของอาณาเขตนั้นจะเหมือนกับการที่เราจะอยู่ในศาลจริงๆเลยนะครับในพื้นที่รอบๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนศาลตัดสินเลยนะ และจะมีที่ยืนอยู่2ฝั่งนะครับจะเอาไว้ให้ผู้ที่อยู่ในอาณาเขตกับตัวฮิกุรุมะเองนะครับและอาณาเขตของฮิกุรุมะเนี่ยก็เป็นแบบปิดนะครับและเป็นอาณาเขตที่มีเงื่อนไขอาณาเขตนี้ผู้ที่อยู่ในอาณาเขตและฮิกุรุมะเนี่ยจะไม่สามารถใช้ความรุนแรงได้เลยนะครับก็คือไม่ว่าจะเตะต่อยอะไรกันเนี่ยหลังจากกางอาณาเขตแล้วเนี่ยและจะไม่สามารถต่อสู้กันได้เลยในทันทีนะครับและชิกิงามิเนี่ยจะรู้ประวัติของจำเลยผู้ที่อยู่ในอาณาเขตทั้งหมดเลยนะครับแต่ฮิกุรุมะเนี่ยจะไม่ทราบในส่วนนี้นะครับและจะหยิบยกความผิดที่ผู้ที่อยู่ในอาณาเขตเนี่ยเคยทำมาในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ก็ตามผมจะยกตัวอย่างเรื่องเล็กเช่นเรื่องของยูจิก็ได้เรื่องที่ยูจิเนี่ยได้ไปเล่นร้านปาจิงโกะนะครับทั้งที่อายุยังไม่ถึง18คือยูจิเนี่ยจะสามารถโต้แย้งหรือว่าโกหกก็ได้นะครับหรือจะยอมรับความผิดก็ได้อีกเช่นกันนะครับและฮิกุรุมะเนี่ยจะได้ซองซองหนึ่งนะครับในซองนั้นจะมีหลักฐานต่างๆของผู้กระทำความผิดและฮิกุรุมะเนี่ยเขาจะรู้ว่าในซองนั้นน่ะหลักฐานเป็นอะไรนะครับและจะเริ่มทำการไต่สวนกันเลยนะครับยูจิเนี่ยสามารถเงียบหรือว่าปฏิเสธหรือว่ารับสภาพตัวเองเลยก็ได้นะครับจากนั้นฮิกุรุมะเนี่ยจะใช้หลักฐานที่มีอยู่เนี่ยแล้วเริ่มไต่ตองจากคำพูดของจำเลยที่ได้มีการพูดมานะครับว่ามันตรงไหมอะไรอย่างนี้ไหมเมื่อเสร็จสิ้นแล้วชิกิงามิเนี่ยจะเป็นคนตัดสินให้เองนะครับว่าจะประหารชีวิตหรือว่าจะยึดทรัพย์นะครับถ้าโดนตัดสินว่าประหารชีวิตเนี่ยก็คือโดยปกติแล้วฮิกุรุมะเนี่ยเขาจะมีอาวุธประจำตัวของเขาอยู่นะครับก็คือค้อนในการทุบโต๊ะศาลนั่นเองและความสามารถของไอ้ค้อนทุบโต๊ะอันนี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวค้อนเนี่ยได้ตามที่ฮิกุรุมะเนี่ยต้องการจะให้มันเป็นเลยนะครับเช่นทำให้ตัวค้อนเนี่ยใหญ่ขึ้นหรือสามารถยืดออกใช้เป็นเชือกก็ยังทำได้เลยนะครับและสามารถ teleport ย้ายค้อนที่อยู่ในมือขวาเนี่ยย้ายไปมือซ้ายก็ยังได้นะครับและนี่ก็จะเป็นการช่วยฮิกุรุมะในการต่อสู้ระยะประชิดได้อย่างดีเยี่ยมเลยก็ว่าได้นะครับและเขาเนี่ยยังเป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์ได้เจ๋งมากๆเลยนะครับแต่เมื่อชิกิงามิของฮิกุรุมะเนี่ยได้ตัดสินจำเลยต้องโทษประหารชีวิตเนี่ยจากค้อนของฮิกุรุมะเนี่ยก็จะแปลเปลี่ยนมาเป็นดาบ Excalibur ในทันทีเลยนะครับเพื่อใช้ในการประหารชีวิตโดยทันทีเลยเมื่อฮิกุรุมะเนี่ยได้ฟันไปที่ใครก็ตามนะครับที่โดนดาบเล่มนี้เนี่ยคือจะตายในทันทีเลยนะครับมันเจ๋งมากๆเลยนะและจะไม่มีเงื่อนไขในข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามส่วนการยึดทรัพย์เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าโดนโทษนี้เนี่ยคือ จะโดนยึดพลังอาคมหรือพลังไสยเวทนะครับเอาง่ายๆคือจะไม่สามารถใช้อาคมหรือไสยเวทในการต่อสู้ได้นะครับเมื่อโดนโทษนี้นะจะโดนฮิกุรุมะเนี่ยไล่บี้จนเละเนี่ยนะครับและอาณาเขตของฮิกุรุมะเนี่ยจะไม่ใช่การโจมตีที่โจมตีโดนแน่นอนนะครับแต่จะเป็นอาณาเขตแบบมีเงื่อนไขในการใช้งานมันนะครับจะสามารถสร้างโอกาสให้ตัวฮิกุรุมะเนี่ยกลายเป็นฝ่ายได้เปรียบขึ้นมานะครับและมันยากมากเลยนะครับที่จะเอาชนะเขาในชั้นศาลนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเขาเป็นทนายมาก่อนนะครับตอนที่ยังไม่มีอาคมเนาะแต่ใช่ว่าเมื่อโดนต้องโทษแล้วเราจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยนะครับเราเนี่ยยังสามารถที่จะยื่นคำร้องให้พิจารณาคดีได้อีกทีนะและในการต่อสู้นั้นก็จะหยุดลงทันทีแล้วก็กลับมาพิจารณาคดีอีกทีหนึ่งนะครับและเมื่อกลับมาอยู่ในชั้นศาลพิจารณาคดีของอาณาเขตฮิกุรุมะแล้วยูจิเนี่ยก็โดนพิจารณาคดีที่อยู่ในเหตุการณ์ชิบูย่านะครับจากการกางอาณาเขตของเรียวเมนซุคุนะที่สังหารคนนับไม่ถ้วนนะครับว่ายูจิเนี่ยเป็นคนทำใช่หรือไม่และฮิกุรุมะเนี่ยเขามีซองขาวหรือว่าหลักฐานในมืออยู่แล้วนะครับแต่ยูจิเนี่ยกลับไม่ปฏิเสธนะครับและยอมรับว่าเขาเป็นคนทำเองนะครับและทำหน้าสังกะตายไปเลยนะครับแบบเศร้าสร้อยมากเลยและไม่คิดจะแก้ต่างให้ตัวเขาเองใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยยูจิเขาหมดสตินะครับและโดนสุคุนะควบคุมยูจิเนี่ยเขาก็รับจบไปคนเดียวเลยนะครับและทำให้ชิเกียมิเนี่ยรับไม่ได้อย่างแรงเลยนะครับยูจิเนี่ยได้รับโทษประหารชีวิตและโดนยึดทรัพย์ในทันทีเลยนะครับและเมื่อต่อสู้กันไปยูจิเนี่ยได้เสียท่าให้ฮิกุรุมะนะครับแต่ฮิกุรุมะเนี่ยจะปิดฉากอยู่แล้วเนี่ยแต่กลับไม่ฟันยูจิไปซะเลยนะครับคือถ้าฟันตอนนั้นนะยูจิเนี่ยส่งไปอยู่กับพระอินทร์เลยครับแต่ฮิกุรุมะเนี่ยเขาเลือกที่จะไม่ทำแบบนั้นนะครับเพราะเขาสงสัยว่าทำไมการยูจิถึงมารับจบทำไมไม่ปฏิเสธทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นคนทำฮิกุรุมะเลยได้ปลดอาคมลงยูจิก็เลยสอยไปหนึ่งดอกนะครับท้ายที่สุดฮิกุรุมะเนี่ยก็ยอมใจยูจินะครับเลยใช้ 100 คะแนนในการเพิ่มกฎที่ยูจิเนี่ยต้องการและยอมเชื่อยูจินะครับดูเหมือนว่ายูจิเนี่ยเขาสามารถที่จะซื้อใจทนายฮิกุรุมะได้ในตอนนั้นนะครับและการที่ยูจิทำแบบนั้นเนี่ยทำให้ฮิกุรุมะเนี่ยนึกถึงความหมายที่ทำไมเขาต้องเลือกที่จะไปเป็นทนายในตอนนั้นทำให้เขาเนี่ยเจอทางสว่างจริงๆเขานั้นอยากช่วยคนที่อ่อนแอและไม่ได้ทำความผิดและมันมีคนอ่อนแออยู่เยอะมากๆในโลกนี้และทั้งสองคนก็ได้แยกทางไปกันแบบ Fast and Furious เราคือครอบครัวและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นบทเขาอีกเลยนะครับก็คือหายไปช่วงหนึ่งพักใหญ่ๆนะครับก็เลยกลัวว่าจะเป็นเหมือนริวนะครับที่โดนเขี่ยบททิ้งนะครับแต่สบายใจได้ในปัจจุบันเนี่ยเขากลับมาให้คนที่ชอบตัวละครตัวนี้เนี่ยหายคิดถึงกันแล้วนะครับไม่ว่าจะมาโดยการอธิบายการต่อสู้ต่างๆขยายความของอาณาเขตหรือคอยตอบคำถามหรือว่ายิงคำถามนะครับให้คนอ่านอย่างเราเนี่ยเข้าใจกันนะครับเราก็ต้องมารอดูในภายภาคหน้าอันไกลกันอีกทีนะครับแล้วผมมั่นใจว่าเขาเนี่ยจะได้ต่อสู้ให้เราเห็นอย่างแน่นอนเลยนะครับและการต่อสู้ของเขาจะเป็นแบบไหนเขาจะได้สู้กับใครก็ต้องรอติดตามกันในภายภาคหน้านะครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับโปรไฟล์ตัวละครอย่างฮิโรมิ ฮิกุรุมะนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้รู้จักกับตัวละครตัวนี้เพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่แฟนๆมหาเวทผนึกมารเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบนะครับ และในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังมีบทอีกต่างหากก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สละเวลามีค่ามานั่งรับชมอะไรอย่างนี้นะครับเวลาของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมันมีค่าสำหรับผมมากเลยนะครับและการที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์พูดคุยกันเนี่ยนอกจากจะเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วและการที่เพื่อนๆได้กดไลค์หรือกดแชร์ออกไปเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยให้ผู้คนอื่นเนี่ยสามารถมองเห็นคลิปเราได้มากขึ้นนะครับก็จะเป็นการ support ช่องเราโดยที่ไม่ได้เสียตังค์สักกระแดงเดียวเลยนะครับหรือจะเป็นการ support ช่องเราอย่างระบบ Super Thanks นะครับที่จะเป็นการคอมเมนต์แล้วก็แนบทิปมาให้ช่องเราด้วยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับและเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับก็จะเป็นการช่วยเปิดการมองเห็นให้ช่องเราเนี่ยเด้งขึ้นในฟีดสำหรับคนที่ติดตามอยู่หรือไม่ได้ติดตามนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าในเร็ววันนะครับสำหรับวันนี้ฝันดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ